สวัสดีค่ะดิฉันเรือตรีหญิงทิพยารัตน์แสงวิไลค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิมพจีมีศรีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าวประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งทุกท่านค่ะสามารถติดตามรับชมได้ที่ Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเรามีข่าวที่น่าสนใจหลากหลายข่าวมานำเสนอให้ทุกท่านรับชมกันอีกเช่นเคยค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารเรือบรรยายพิเศษสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียนนายเรือ ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการตรวจเยี่ยมการฝึกยิงอาวุธและหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงแถลงข่าวตรวจยึดยาบ้าค่ะเรามาเริ่มกันที่ช่วงแรกกันเลยนะคะ กับช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ
ค่ะเข้าสู่ช่วงแรกนะคะทหารเรือเล่าข่าวค่ะสำหรับข่าวแรกค่ะผู้บัญชาการทหารเรือและแม่ทัพภาคที่สี่ตรวจความพร้อมศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคสี่พื้นที่กองทัพเรือณค่ายจุฬาภรณ์จังหวัดนราธิวาสค่ะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือเดินทางไปยังค่ายจุฬาภรณ์กรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะเพื่อตรวจความเรียบร้อยและความพร้อมของศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคสี่พื้นที่กองทัพเรือก่อนที่จะเปิดทำการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ค่ะซึ่งกองทัพเรือเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการจัดตั้งศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคสี่และการจัดเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆอาทิอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกรวมทั้งบุคลากรในการจัดการฝึกอบรมเพื่อรองรับผู้เข้ารับการฝึกอบรมจาก สิบสี่ จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้และผู้บัญชาการทหารเรือค่ะได้สั่งการให้หน่วยต่างๆของกองทัพเรือให้การสนับสนุนศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคสี่อย่างเต็มกำลังความสามารถพร้อมทั้งได้เน้นย้ำให้ดูแลผู้เข้ารับการฝึกอบรมให้ได้รับความรู้ตามเป้าประสงค์และมีความเป็นอยู่ที่ดีค่ะ
ค่ะ ผู้บัญชาการทหารเรือบรรยายพิเศษสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียนนายเรือค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ เดินทางไปยังโรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อบรรยายพิเศษแบบใกล้ชิด ปลูกฝังแนวคิดคุณธรรมให้กับนักเรียนนายเรือ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียนนายเรือ ให้เป็นคนดีของกองทัพเรือและประเทศชาติถ้าตั้งเข็มทิศตรงแต่แรกแล้ว จะทำให้เราเดินถูกทิศถูกทาง เป็นทหารเรือที่ดีในอนาคต ทั้งนี้ด้วยนักเรียนนายเรือถือเป็นบุคลากรที่จะก้าวเป็นกำลังสำคัญ เป็นผู้นำกองทัพในอนาคต จึงต้องมีความคิดที่ดีตั้งแต่ต้น เพื่อจบการศึกษาไปเป็นนายทหารจะได้มีคุณสมบัติที่ดี เป็นผู้มีความจงรักภักดี มีคุณธรรม มีความรู้ มีความเป็นผู้นำทางทหาร เป็นสุภาพบุรุษทหารเรือ และมีความละเอียดรอบคอบไม่ประมาทค่ะ
สำหรับข่าวถัดมาค่ะกองทัพเรือจัดพิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในพิธีทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล ณ ท้องพระโรงกองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิม โดยมีนางสิริรัตน์นิลสมัย นายกสมาคมภริยาทหารเรือ ตลอดจนคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือ เข้าร่วมในพิธีค่ะ ซึ่งประกอบด้วยพิธีทักษิณานุประทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่อดีตผู้บังคับบัญชา และกำลังพลผู้ล่วงลับ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กำลังพลในกองทัพเรือค่ะ
มากันที่ข่าวถัดมาค่ะ ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องหมายการประมงกับความมั่นคงของชาติในทะเล ให้เป็นกิตติมศักดิ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานพิธีมอบเครื่องหมายการประมงกับความมั่นคงของชาติในทะเล ให้เป็นกิตติมศักดิ์และประกาศนียบัตรกิตติมศักดิ์กำกับเครื่องหมาย แก่ผู้บังคับบัญชาระดับสูง ผู้บังคับบัญชากรมในส่วนบัญชาการ ผู้บังคับบัญชาในส่วนทัพเรือภาค และกรรมการจัดงานวันสถาปนา อนุสาวรีย์ไทยอาสาป้องกันชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องวุฒิชัยเฉลิมลาภ ชั้น สอง อาคารราชนาวิกสภา เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด นายค่ะ ทั้งนี้การประมงกับความมั่นคงของชาติในทะเล เป็นเครื่องหมายเพื่อมอบให้แก่ผู้ที่ประกอบคุณงามความดี ทำประโยชน์ร่วมมือกับทางราชการ ในการป้องกันความผิดทางทะเล การป้องกันปราบปรามโจรสลัด และทำประโยชน์เพื่อความมั่นคงของชาติในทะเลค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวถัดมาค่ะกรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือนำกำลังพลสามร้อยนายร่วมกับประชาชนในชุมชนค่ะบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้ากรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือนำกำลังพลสามร้อยนายร่วมกับประชาชนในชุมชนค่ะบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พร้อมทั้งถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรณวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือที่ให้หน่วยงานและกำลังพลกองทัพเรือมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและสังคมอีกทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกองทัพเรือและประชาชนค่ะ
ค่ะ มากันที่ข่าวสุดท้ายนะคะ กองทัพเรือจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ เนื่องในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวันมาฆบูชา กองทัพเรือจึงได้จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยมีหน่วยต่างๆของกองทัพเรือในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครร่วมกิจกรรมดังนี้ค่ะ ช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ฐานทัพเรือกรุงเทพจัดกำลังพลจิตอาสาร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยการพัฒนาพื้นที่และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบวัดต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีและอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ อีกทั้งยังทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์คลองบ้านหม้อบริเวณหน้ากองบัญชาการกองทัพเรือกรุงเทพมหานครค่ะ แล้ววันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ รองเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือนำกำลังพลร่วมทำความสะอาดวัดโกมุตพุทธรังสีเขตทวีวัฒนาในกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และจิตอาสาเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ และในวันเดียวกันเจ้ากรมสวัสดิการทหารเรือนำกำลังพลร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลแปดสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามและประชาชนจากชุมชนวัดประยูรวงศาวาสร่วมจัดกิจกรรมทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบทาสีกระถางขอบริมทางเดินณวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารและลงพื้นที่มอบสิ่งของจำเป็นแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ ทั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับช่วงทหารเรือเล่าข่าวและช่วงต่อไปพบกับเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ
ค่ะเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะสำหรับข่าวแรกของช่วงนี้นะคะผู้บัญชาการกองเรือยุทธการตรวจเยี่ยมการฝึกทบทวนเรือที่จะไปปฏิบัติราชการทัพเรือภาคที่สามและการยิงอาวุธของเรือในกองเรือฟริเกตที่สองค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขผู้บัญชาการกองเรือยุทธการได้ไปตรวจเยี่ยมการฝึกยิงอาวุธประจำเรือของเรือหลวงสายบุรีเรือหลวงบางปะกงและเรือหลวงเจ้าพระยาค่ะซึ่งเป็นการฝึกทบทวนเรือที่จะไปปฏิบัติราชการทัพเรือภาคที่สามร่วมกับการฝึกยิงอาวุธของเรือในกองเรือฟริเกตที่สองณบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนบนซึ่งเป็นการฝึกเตรียมกำลังรบทางเรือให้กำลังพลประจำเรือมีความรู้มีความชำนาญในด้านยุทธวิธีและการใช้อาวุธมีความพร้อมสำหรับไปปฏิบัติราชการเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการกองเรือยุทธการที่ต้องการให้เรือที่ไปปฏิบัติราชการจะต้องมีความพร้อมและทำงานได้อย่างถูกต้องเมื่อถูกส่งไปปฏิบัติราชการในพื้นที่ตามทัพเรือภาคต่างๆเป็นกำลังทางเรือที่มีความพร้อมรบและพร้อมปฏิบัติในทุกภารกิจต่อไปค่ะ
ค่ะ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือจัดกิจกรรมเพื่อน้องผู้มีความหวังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สถานสงเคราะห์บ้านครูบุญชูเพื่อบุคคลพิเศษค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน จัดกำลังพลร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมเพื่อน้องผู้มีความหวังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารพระบารมีปกเกล้า สถานสงเคราะห์บ้านครูบุญชูเพื่อบุคคลพิเศษ ตำบลภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาการเด็กพิการ ให้มีชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข ให้เด็กพิการเป็นที่ยอมรับในสังคม โดยมีครูบุญชู ม่วงไหมทอง เป็นประธานมูลนิธิ ซึ่งมีเด็กพิการในความดูแลจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนค่ะ โดยการจัดกิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมสันทนาการ และมอบของรางวัล มอบเครื่องอุปโภคบริโภค อาชาบำบัดสำหรับเด็กพิเศษ ตัดผมเคลื่อนที่ และเลี้ยงอาหารกลางวัน สำหรับผู้ที่มีความสนใจอยากร่วมแบ่งปันให้น้องๆ สามารถติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก สถานสงเคราะห์บ้านครูบุญชูเพื่อบุคคลพิเศษค่ะ
ค่ะและสำหรับข่าวถัดมาค่ะทัพเรือภาคที่หนึ่งส่งเรือหลวงตากใบต้อนรับเรือสหรัฐเยือนประเทศไทยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่หนึ่งได้ส่งเรือหลวงตากใบให้การต้อนรับและทดลองการติดต่อสื่อสารกับเรือกองทัพสหรัฐชื่อ เอ็ม วี Cape Horn ค่ะซึ่งมีภารกิจเยือนประเทศไทยเพื่อขนส่งยุทโธปกรณ์สำหรับการฝึกร่วมผสมคอบราโกณท่าเรือทุ่งโปรงระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กุมภาพันธ์และท่าเรือจุกเสม็ดการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ สำหรับการเข้าจอดของเรือกองทัพสหรัฐในครั้งนี้ค่ะเป็นไปตามกิจวัตรเพื่อขนส่งยุทโธปกรณ์สำหรับการฝึกร่วมผสมคอบราโกโดยกำลังพลบนเรือของกองทัพเรือสหรัฐทั้งหมดค่ะได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
มากันที่ข่าวถัดมาค่ะทัพเรือภาคที่สองจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาคูคลองณบริเวณหน้าศูนย์เด็กเล็กบ้านโคกไร่ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ทัพเรือภาคที่สองจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจเก็บขยะและกำจัดวัชพืชในคูคลองณบริเวณหน้าศูนย์เด็กเล็กบ้านโคกไร่อำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาโดยมีกำลังพลจิตอาสาหน่วยงานราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมพัฒนาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ร่วมกันพัฒนาคูคลองสำหรับให้น้ำสามารถระบายลงสู่คลองสายหลักได้อย่างรวดเร็วก่อให้เกิดความสวยงามในแหล่งน้ำลดมลพิษทางน้ำปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนในการเรียนรู้และเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์น้ำและสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาคุณภาพของแหล่งน้ำค่ะ
ทัพเรือภาคที่สามจัดกิจกรรมรักทะเลไทยตามแนวพระดำริพื้นที่จังหวัดพังงาค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามเป็นประธานในกิจกรรมรักทะเลไทยตามแนวพระดำริณหาดสนงามฐานทัพเรือพังงาอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาแขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะการจัดกิจกรรมรักทะเลไทยตามแนวพระดำริในครั้งนี้ค่ะเป็นการสนองพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาอีกทั้งเป็นการส่งเสริมงานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานต่างๆที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะอันจะเป็นประโยชน์ในการประสานความร่วมมือในการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล โดยกิจกรรมค่ะประกอบไปด้วยพิธีเปิดกลวยถวายความเคารพถวายพระพรชัยมงคลและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาการเยี่ยมชมนิทรรศการการอนุบาลลูกเต่าทะเลการปล่อยเต่าทะเลและการเก็บขยะชายหาดและที่เป็นไฮไลท์ของงานเลยค่ะคือการเยี่ยมชมนิทรรศการเต่าทะเลยักษ์และวาฬยักษ์ค่ะที่ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านได้ร่วมบรรจุขวดพลาสติกรีไซเคิลลงไปค่ะเป็นการนำขยะที่ไม่ใช้แล้วนำมาสรรสร้างเป็นงานศิลปะอันงดงามค่ะ
ค่ะกองทัพเรือโดยหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งร่วมกับจังหวัดระยองทำความสะอาดชายหาดแม่รำพึงค่ะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำลังพลจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ร่วมปฏิบัติหน้าที่ทำความสะอาดชายหาดแม่ลำพึง ร่วมกับข้าราชการและจิตอาสาภาคประชาชนจังหวัดระยอง รวมทั้งพนักงานของบริษัท เอส พี อาร์ ซี ในการทำความสะอาดชายหาด ตลอดเวลาที่ผ่านมาการดำเนินการทำความสะอาดชายหาดแม่ลำพึงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทำให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยอง เกิดความอุ่นใจและมั่นใจที่ตลอดเวลาทหารเรือได้อยู่เคียงข้าง ร่วมดูแล เฝ้าระวังคราบน้ำมันและทำความสะอาดชายหาดแม่ลำพึง ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลเป็นต้นมาค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวถัดมาค่ะหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงแถลงข่าวตรวจยึดยาบ้าอย่างต่อเนื่องค่ะ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคายนะคะหรือว่านรขเขตหนองคายค่ะ ร่วมแถลงข่าวกับหัวหน้าสถานีเรือสังคมนายอำเภอสังคมและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่กรณีสถานีเรือสังคมตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อย เม็ดณสถานีเรือสังคมอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ และในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมร่วมกันแถลงข่าวผลการดำเนินงานที่ได้มีการบูรณาการความร่วมมือเพื่อเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภายใต้แผนยุทธการฟ้าสางที่ฝั่งโขงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนนำไปสู่การตรวจยึดยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นแปดพัน เม็ดที่อำเภอท่าอุเทนเมื่อคืนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
มากันที่ข่าวถัดมาค่ะ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี จัดกำลังพลจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ จัดกิจกรรมทำแนวป้องกันไฟป่าค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี จัดกำลังพลจิตอาสา ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดจันทบุรี และเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม หมู่บ้านจังหวัดจันทบุรี จัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน โดยได้จัดกิจกรรมทำแนวป้องกันไฟป่า ณ สวนป่าอารัญปิยวงศ์ หมู่ที่สาม บ้านเนินจำปา ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ค่ะและสำหรับข่าวสุดท้ายของช่วงนี้นะคะหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดมอบประกาศนียบัตรยกย่องชมเชยกำลังพลให้การช่วยเหลือชายประสบอุบัติเหตุค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรพร้อมทั้งมอบเงินบำรุงขวัญและกล่าวชมเชยกำลังพลของหน่วยจำนวนสามนายค่ะ ประกอบด้วยจ่าเอกณัฐพลเผ่าพงจันทร์ อาสาสมัครทหารพรานนิคมอินทิจักร และอาสาสมัครทหารพรานพีรพลสานาผาค่ะ โดยกำลังพลทั้งสามนายค่ะได้เข้าให้การช่วยเหลือและทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นแก่ชายอายุ สิบห้า ปี ซึ่งประสบอุบัติเหตุรถจักรยานล้มลงค่ะ เนื่องจากยางล้อรถเกิดระเบิดกระทันหัน พร้อมทั้งประสานในการนำผู้ประสบอุบัติเหตุค่ะ ส่งโรงพยาบาลตราด ทั้งนี้การกระทำดังกล่าวได้สร้างความประทับใจให้แก่ประชาชนที่พบเห็น เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่กองทัพเรือ อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างให้แก่กำลังพลของหน่วยด้วยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ และช่วงสุดท้ายค่ะ ทหารเรือบอกต่อค่ะ
ค่ะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายค่ะช่วงทหารเรือบอกต่อค่ะในช่วงที่แล้วนะคะที่เราได้มีการนำเสนอข่าวของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ะจัดกำลังพลร่วมกับจิตอาสาพระราชทานค่ะ
ค่ะ
ร่วมกิจกรรมเพื่อน้องผู้มีความหวังซึ่งมีกิจกรรมหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆนะคะที่เราจะมาบอกต่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบและเข้าใจถึงกิจกรรมนี้ให้มากขึ้นค่ะนั่นก็คือกิจกรรมอาชาบำบัดค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งกิจกรรมอาชาบำบัดนะคะ หรือการนำม้ามาช่วยในการบำบัดค่ะ เรียกว่า hippotherapy ค่ะ ซึ่งคำว่าฮิปโปค่ะ มาจากภาษากรีกแปลว่าม้า และคำว่า therapy ค่ะ แปลว่าการบำบัดค่ะ มีงานวิจัยค่ะที่สนับสนุนให้เห็นถึงผลดีของอาชาบำบัดนะคะ ในการนำมาใช้บำบัดกับเด็กออทิสติก และเด็กพิเศษกลุ่มที่มีความผิดปกติด้านระบบการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและข้อต่อค่ะ เช่นโรคสมองพิการเนื่องจากการอยู่บนหลังม้าได้ดี จะต้องมีการทรงตัวที่ดีค่ะ มีสัมผัสที่แนบแน่นกับตัวม้านะคะ ก็คือขาต้องหนีบไว้ข้างลำตัวม้าตลอดค่ะ และมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการขี่ม้า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นทักษะที่ดีนะคะ ที่ได้เพิ่มขึ้นจากการขี่ม้าโดยอัตโนมัติเลยค่ะ และจังหวะการก้าวย่างของม้านะคะ ใกล้เคียงกับจังหวะการเดินของมนุษย์ค่ะ เมื่อเด็กพิเศษนะคะ ได้มีโอกาสนั่งบนหลังม้านะคะ ก็จะเปรียบเสมือนการได้ฝึกเดินด้วยตนเองค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะการนั่งบนหลังม้ายังเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อส่วนต่างๆค่ะให้เคลื่อนไหวเป็นจังหวะเพราะต้องขยับอิริยาบถตลอดเวลานะคะซึ่งสามารถช่วยลดอาการเกร็งต่างๆได้เป็นอย่างดีเสมือนการทำกายภาพบำบัดรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งเป็นประโยชน์ทางทางด้านร่างกายเช่นการทรงตัวการเคลื่อนไหว และทางด้านจิตใจนะคะทำให้เด็กมีความสุขค่ะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะกล้าที่จะเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับผู้อื่นได้ดีขึ้นค่ะสำหรับโครงการอาชาบำบัดนะคะดูแลโดยชมรมภริยานาวิกโยธินค่ะโดยมีที่ตั้งอยู่ที่กองพันลาดตระเวนกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนี่เองค่ะและสำหรับผู้ที่สนใจนะคะจะนำเด็กพิเศษเข้ามารับการบำบัดนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า หก หนึ่ง หก เก้า สอง หก ค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่ากิจกรรมอาชาบำบัดนี่เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะเป็นการบำบัดนะคะน้องๆที่เป็นกลุ่มเด็กพิเศษนะคะหรือว่าเด็กออทิสติกให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้คนได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้น้องได้รับการบำบัดที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะและอีกหนึ่งเรื่องบอกต่อนะคะหลังจากช่วงที่ผ่านมาค่ะที่มีการรั่วไหลของน้ำมันดิบค่ะบริเวณกลางทะเลนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองค่ะณตอนนี้ค่ะสถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้วนะคะและทางหน่วยต่างๆของกองทัพเรือที่เกี่ยวข้องค่ะได้ปรับลดบทบาทเป็นฝ่ายสนับสนุนภารกิจในด้านฟื้นฟูต่อไปจนกว่าจะกลับคืนเข้าสู่สภาวะปกติอย่างสมบูรณ์ค่ะเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตลอดจนนักท่องเที่ยวได้มั่นใจในสถานการณ์ที่จะกลับมาเป็นปกติค่ะ ซึ่งเราจะนำภาพบรรยากาศนะคะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้านการฟื้นฟูค่ะว่าจะเป็นในรูปแบบใดมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนและทีมงานทหารเรือเล่าข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ